ถ้าฉันจะรัก รักใคร ฝังใจรักมัน ขอให้ฉัน โชคดี ที่ได้รักเธอ เพราะเธออยู่ใน สายตาของฉันเสมอ ถ้าเธอรักฉัน ฉันจะรักเธอ เสนอสนอง เลือดสาวของฉัน นั้นเบา เหมือนฟองสบู่ ไม่ต้องถู ไม่ต้องขยี้ ก็พอมีฟอง คนรักกัน ชอบกัน ดวงตามันฟ้อง ความรักเรียกร้อง ปรารถนา มารักกัน เลือดสาวของฉัน นั้นเบา เหมือนฟองสบู่ ไม่ต้องถู ไม่ต้องขยี้ ก็พอมีฟอง คนรักกัน ชอบกัน ดวงตามันฟ้อง ความรักเรียกร้อง ปรารถนา มารัก กัน